หันบัวกายแล้ว
บอกพันว่า ยอมือเสื้อพันอะไรพันเอาบะอาชีพไปไหว้เพิ่นไปเว้านะพัน
อืม
บ่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องสองคนนี้ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดนำตั้งแต่ขึ้นมามื้อแรก
อืม เพิ่นก็อีต้นคู่มื้อนี้เพิ่นเว้าถึงแม่ตะเคียนยังมาหาเอามาหาให้เสือตลอดได้
ขึ้นมาแล้วเอาน้ำมนต์ เอ็ดน้ำมนต์นะเออ อืมบอกพันบ่ต้องให้บอกพันน่ะ
แต่คือเฮา มันแบบ มันคือว่านั่นแหละเนาะมันไทบ้านมันบ่แม่นผู้มักเฮาก็มีผู้บ่มักเฮาก็มี
แบบบ่สามัคคีกันไอ้เว้า
เออ
แม่
นั่นแหละ
ง่าย
ก็เจ้าบางทีก็คนเห็นแก่ตัวเยอะ
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละ
ก็เจ้าบ่ค่อย
และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ก็คือแล้วแต่บุญวาสนาเฮาทำหน้าที่ของเฮาให้มันดีที่สุดก็พอแล้วตอนนี้เพียงท่านบอกตัวเองเลยได้ว่า
ยังว่า ค่อย
ขอทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ยังบอก เฮาก็บ่ต้องเว้าสิเป็นหยังเขาเจ้า
ก็
อืม
ถามก็ไปอุเทนสินะ
เว้าเว้ามาเว้ามาแล้วเว้าแล้วเว้า
อืม
อันก็บ่เว้า
อีกเว้าก็พ่อ
เว้าโลด
บ่
ไป
เว้าที่ว่าเอาเพิ่นเอาของดีขึ้นมาเฮ้อเฮาเฮาบ่ปฏิบัติเอาเนี่ย
ไปพักไป เออ บ่
บ่
คือคนถาม
แม่นเฮาเฮา
ไปรักษาอยู่ก็เลยไปรักษาน่ะเพิ่นหั่นแหละ
ไปรักษาตัว
เออ
ก็เว้าสิ
เออ
บอกแหละ
หั่นแหละคันแต่ว่าบ่เฮาก็บ่แนะนำหั้นน่ะ
อืม
เฮาสิบ่เว้า
บ่ต้องไปแนะนำ
ก็แล้วแต่บ่ได้แนะนำแล้วแต่เขาเจ้าคิดเอา
บ่แนะนำ ว่าอันเขาเจ้าอันเห็นเอาห้อยมาหลายอันคำนี้เฮามีโอกาสเฮาสิห้อยตลอดเลยเด้ไว้คันตลอดเลยบ่เคยขาดจักเที่ย
พวกเจ้าจะไปสนใจพวกเขาทำไม
บ่ต้องบ่ได้สนใจค่ะ
ชีวิตของคนเราน่ะ แต่ละคนน่ะ ถูกลิขิตมาไม่เหมือนกัน ต่อให้เราจะทำดีกับเขาแสนดีกับเขายังไง ถ้าคนที่ไม่ให้ใจเราอย่าไปเห็นค่า จำไว้
ใช่
ให้เห็นค่าเฉพาะคนที่มีเขาเรียกว่า เห็นค่าในตัวของเรา อย่าไปเห็นใจคนที่ไม่รู้จักคุณค่าของเรา เหมือนเจ้าเนียนนะ ทำทุกอย่างเพื่อ ทุกคน ให้ทุกอย่างใช่ไหม เออ บอกทุกอย่างบอกบุญบอกอะไร ข้าเองไม่ได้บอกว่าข้าเป็นผู้วิเศษนะ แต่ข้าก็เห็นผู้ใดมารักษากับข้าก็หายใช่ไหม เออ ก็เหมือนไอ้เจ้านั่นแหละกินยาตลอด มารักษาหายอ่ะ
ไม่เคยกินยาแก้ความดันเลย
เออ ไม่เคยได้กินยาเลย ไม่มีใครเชื่อล่ะเอา
ปูมาเร็วนะรอบเนี้ย
โอ้
จะปูมาเร็วจะได้ไปปลูกผักปูเอ้ย
เออ กูละเบื่อมึงจริงๆ มาตอนไหนก็มีแต่เวียกมีแต่เวียกนี่
อันนี้ก็พวมขึ้นมาเต็มปลูกผักปู
ปูมาแล้วปูมาแล้วไอ้หนึ่ง
ชีวิตคนเราต้องสู้ และเชื่อมั่นและเชื่อใจตัวเอง
ขนาดโน่ว่าจะมาบ่ทันโน่ยังมาทันเลยก็จะยังท่าเลยเพราะโน่เลยโน่ไปสวน เมื่อเช้านี้ก็มาแม่ปู เมื่อเช้านี้ก็มาว่ามาบ่ทันก็มื้ออื่นเด้อค่ะ
ไปทานไปเสีย
แล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าคือพญานาคานคราชตะเพชรผู้เสด็จสู่กายสังขารของหญิงผู้นี้ขอประสิทธิ์ประสานองค์บุญองค์บารมีจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าข้าได้รับพรจากองค์อินทร์อิศวรองค์อินทร์อมรินทร์ท่านท้าวพญายมราชด้วยอำนาจและบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระกัสสปะพระพุทธเจ้าบารมีขององค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์สิทธัตถะพระศรีอริยเมตไตรตลอดทั้งพระอรหันต์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระพุทธจันโตพรหมรังสี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงตาบัวญาณสัมปันโน ในหลวงรัชกาลที่ 9 ปู่ชีวกโกมารภัจจ์ พระสยามเทวาธิราชเจ้าเสด็จพ่อรอห้า น้อมบารมีอันศักดิ์สิทธิ์องค์พระพุทธชินราช องค์พระพุทธโสธร องค์พระแก้วมรกต น้อมบารมีขององค์พระปฏิมาเจ้า พระอุปคุตเจ้า พระสีวลีเจ้า น้อมบารมีทวดใหญ่ดำโสมตนเต็นนาคราชวิสุทธินาโค ผู้มีบารมีอันยิ่งใหญ่ ผู้เป็นบัลลังก์ในสถานที่แห่งนี้ และบารมีของหลวงพ่อพระกาวเจ้าที่ บารมีของเจ้ายาทวดยานาคีเขืองคำแก้ว เจ้าแม่นาคีชีพัตตา และบารมีของเจ้ายาศรีปทุมมาจินดามณี ปางฝั่งลาว และบารมีของเจ้าปู่ศรีสุโธวิสุทธินาโคปางฝั่งลาว บารมีของเจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้ายาศรีปทุมมาผู้เลี้ยงดูข้ามา คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ พญานาคราชที่เป็นบิดามารดาของข้า และบารมีขององค์เทพพระพิฆเนศ องค์เทพหนุมาน องค์พ่อศิวะอิศวร พระมาตาปารวตี พระมาตามหากาลี พระแม่รัศมี องค์พรหม พระแม่สุรัสวตี และบารมีของท่านท้าวพญายมราช บารมีอันศักดิ์สิทธิ์อันเรืองฤทธิ์เรืองเดชของท่านครุฑสุบรรณ และบารมีของท่านท้าวพญายมราชอันศักดิ์สิทธิ์องค์อินทร์อิศวร องค์อินทร์อมรินทร์ ผู้ได้ประทานพรให้แก่ข้า ครูธรรมครูทิพย์ที่ได้ประทานพรให้แก่ข้า พญานาคานคราชตัดเพชร ข้าขอให้สัจจะวาจากับท่านตรงนี้ว่า ข้าจะตั้งสัจจะวาจาว่า ต่อไปนี้ข้าจะรักษามนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ โดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่มีกำหนด ข้าจะทำหน้าที่ ขอให้กายสังขารของข้าจงได้รับความสำเร็จสมปรารถนา ได้รางวัลใหญ่ 12 ล้านมาสร้างภูมิสถานที่แห่งนี้ วันนี้ข้าขอตั้งสัจจะในวัน 9 ค่ำ เดือน 1 ในวันนี้เป็นวันที่ดีงาม ขอให้ท่านถามแล้วว่าได้แล้ว ถามแล้วว่ามีแล้ว ถามแล้วว่ามั่งแล้ว ถามแล้วว่าสุขสมหวังแล้ว ขอทวดย่าทวดปู่ของข้าที่อยู่ในภูมิสถานที่แห่งนี้ ข้าจะทำหน้าที่ ข้าพญาเพชรน้อยนาคราช ขอทำหน้าที่ ขอ 12 ล้านจงบังเกิดแก่กายสังขารลูกหลานของข้า ผู้ใดที่มีความศรัทธา มีความมุ่งมั่น ทรัพย์สมบัตินั้นไม่ว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงอะไรก็ขอให้ได้ มารักษาก็ขอให้หาย ไม่ว่าเจ็บในก็ถอนออก เจ็บนอกก็ถอนไป เจ็บที่ใดก็ขอให้เสื่อม ขอให้คลาย ขอให้หาย ขอให้เคลื่อน ขอให้เลื่อนออกจากกายสังขาร วันนี้ข้าพญาเพชรน้อยนาคราชขอตั้งสัจจะวาจา ข้าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอให้ท่านจงได้เป็นสักขีพยานให้แก่ข้า ข้าจะขับพิษขับภัยในร่างกายสังขาร พิษร้าย พิษไม่ดี พิษอะไร พิษเป็นโยคี พิษเป็นไม่ดี พิษเป็นสิ่งชั่วเป็นมาร เป็นสังขารวรรณะของผู้ใด ข้าก็จะขับออกให้ด้วยมนต์นาคาของข้า ขอปู่ฤาษีเทพอัสดรแห่งนาคาพิภพผู้บรรจบวิชาความรู้ให้แก่ข้า และบารมีพรอันประเสริฐของพญาครุฑสุบรรณ พญายมราช องค์อินทร์อิศวร และองค์อินทร์อมรินทร์ให้แก่ข้า หากแผกปางของข้าคือพญาวาสุกรีนาคราช วาสุกรีคือผู้ยิ่งใหญ่ วาสุกรีคือผู้ให้ วาสุกรีคือผู้สร้าง วาสุกรีคือผู้ให้หนทางแก่มนุษย์ วาสุกรีคือผู้นำความมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุข ตั้งแต่กาลบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ปาติยะ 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 พูดถึงนะ พูดถึงเรื่องมนุษย์นี่ก่อน มนุษย์ก็เปรียบเหมือนบัวสี่เหล่าเหมือนไอ้เจ้ากอดมันพูดจริงๆอันเราก็มาของเราสมมติว่ามารักษามนุษย์มารักษานี่เราก็มาของเราเนาะเราก็ไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรแต่ทำไมคนถึงอยากจะรู้นะไปที่ไหนมาที่ไหนอยู่ที่ไหน <laughs> ไปรักษาที่ใดอะไรแบบนี้โอ้ยกูละเงืดหลาย
ล้าง อยู่ปันโฮมแล้วพับให้ได้ไหมผ้าห่มอ่ะ
ภาพให้หน่อย จะได้สวยงามพระรามเก้า
ก็นั่นแหละ
รามเก้า
ไปไกลแท้
รู้จักหมดแน่
พระรามเก้าก็รู้
พญานาคยุค 5G
พระรามเก้า
ล่างบรรทม
ล่างทรงพระบรรทม
เออ
ปู่นี่เก่ง
มาอยู่โลกมนุษย์ละเก่งเอาเก่งเอา
นั่นแหละ
ตอนมาใหม่ๆมารู้ไหม
โซเชียลเยอะ
เก่งมากเลยเดี๋ยวนี้
ทุกวันนี้ทำไม่มีโซเชียลเราพูดถึงว่าจะดังนี่ก็ดังโซเชียลได้แต่ไม่พูดถึงว่าดังและได้ช่วยคนนี่ก็อยากดังอยู่เด้แต่ว่าขอเวลาสักหน่อยให้ลางอายุเต็ม40ก่อนเดี๋ยวมันรับไหม
พูดไทยก็ชัด
<laughs> คิดดูว่าเมื่อก่อนแบงค์
แต่ก่อนบ่ได้
ร้อยยังไม่รู้เลย
ขนาดนี้ไดผมเว้าเนี่ยนี่เราพูด
ลูกหญิงพ่อไม่ได้รู้นะ
เลย
100นะมันกินได้กี่วันยังไม่รู้เลย
เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่าอะไรในโลกอะไรนะ ตอนนั้นที่ไป
แต่บ่แต่ก่อนทำมันบ่ได้เก่งคำพูดถึงขนาดนี้เลย
ไอ้ ต้อ อะไรเป็นต้อหินต้อลม
บ่ที่ไปนี้
ต่อเนื้อต่อกระจกอะไรแบบนี้นะดวง
เออเนี่ย
ไม่รู้
ตาก็ยังว่า
ดวงตาพันหูจัก
ก็พูดซะกูก็ได้ ตอนนี้เจ้ายาจินดามณีมาอยู่ด้วยทันปังฝั่งลาวใช่ไหมโอ้คุณเพชรเก่งมากเลยนะทุกวันนี้
บ่นี่มันตีเข็มกัดนะชอบเข็มกัด
อันนี้ก็เอาแล้วเขามารักษา อยู่ๆก็ไปคอเคล็ดก็เป็นกลุ่มเป้าหมาย
เดี๋ยวคอตกหมอน
ท่าน อยากลองเขาจะเป่าเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ส่งมือมามือให้น้ำมือนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ส่งมือมาเสา จะว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัน เป่า ก็มารักเงี้ยงามเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะถ่ายก็ถ่ายเลยดิ
ข้าคือพญานาคานกราชผู้เสด็จสู่กายสังขารของหญิงผู้นี้ขอประสิทธิ์ประสานองค์บุญองค์บารมีจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าข้าได้รับพรจากองค์อินอิศวรองค์อินอมรินทร์ท่านท้าวพญายมราชและปู่คุสบัติ พี่คิงไม่มีความรู้สึกแล้วใช่ไหมลูก
บอกคัดเนาะ เป่า
เพราะว่ายังว่าไปวันที่
เขาบอกว่า
7นี้เขาหายแบบปาฏิหาริย์เลย
ปู่เพชรน้อยนาคราชนะสงสัยทุกวันนี้รักษามนุษย์ไม่เป็นแล้วมันเพราะว่ามีโควิดไม่ใช่ว่ากูไม่รักษามนุษย์
ปูไปวันที่
ฮะ
7นี้ให้หมอไอ้นั่นเลยให้คุณหมอ ว่าคนนี้ทำไมถึงหาย
หายแบบปาฏิหาริย์เลยน่ะ
หายเร็ว
เออหายแบบปาฏิหาริย์เลยอันเพราะว่าเขาว่าวันน่ะย่างบ่ได้หรอก
นั่นน่ะ
เพราะว่าแผลแห้งข้างในเลยไง
อืม
พอพูดได้พูดไปเลยมันเป็นอะไรมาหายเร็ว
อืม อืมคือเขาเอาเลยนะ
นะ
เขาบอกว่าเขาค่อยทำเจอ50นะได้เอาหัวเตียงหมดเลยเพื่อลูกนอนนะมันเป็นแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลย
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าจริงมันจะมีจริงเหรอมันมีจริง
เออแล้วจะไปให้หมอฟังด้วยว่าไปรักษามาจากที่ไหน
ถ้ามันเชื่อ ถ้ามันเชื่อไปเลย
เออ
เพราะว่าแผลข้างในมันก็แห้งก็ปกติอะ
มันบอก
อืม
เนาะอืม
เขาค่อยแห้งไปอันนี้
อืม
คือข้างในนะพอเอาไปแช่น้ำอมฤต
อันนี้สั่
อืม
ที่คำชะโนด
ให้มันแผลหายเร็ว
คือน้ำอมฤตน่ะจะสามารถดูดซึมทุกสิ่งอย่างเหมือนเอาใครที่เดินไม่ได้นะมันก็จะดูดออกดูดออกดูดออกแล้วก็ร่างกายที่เป็นพิษเพราะเราขอขมาในโลกมนุษย์ใช่ไหมเพราะว่ามนุษย์นี่มีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นของตนเองอย่างนี้ใช่ไหมและสำคัญที่สุดในเวลาที่รักษามนุษย์อ่ะอย่าลืมว่าดูเขาด้วยว่าเขามีเจ้ากรรมนายเวรไหมถ้าเขามีเจ้ากรรมนายเวรปุ๊บ
อ่า
เราจะทำยังไงให้เจ้ากรรมนายเวรหลุดออกจากตัวเขาก่อน
อ่า
และเราค่อยรักษา
อ่า
ในการรักษามนุษย์ของข้าจะเป็นเช่นนั้น คิดดูว่าหมอบอก 50ถ้าไม่ได้ขนาดนี้
อ่า จะเดินไม่ได้จะเป็นผู้ป่วยติดเตียง ประมาณนั้นยังว่าพากันไปเบื้องเตียงไว้แล้วกับพวก
ตายไอ้เจ้านี่มันตาย
อันตายแล้ว
หา
มันคิดหนัก
แม่ตายอุ้ยจนตายเลยให้จน
หาแต่ป้าก็ยังโทรไปหาว่าเฮ้อป้าก็อยู่หนำโอ อืม
ร้องไห้ทุกวันเลยปู่
ว่า เฮอก็อยู่นำโอว่าบ่มาก็ยา
มองหาลูกก็ร้องไห้ทุกวัน
ทั้งคนย่างบ่
สินะ
เลย
ได้เนาะ
เออมันบ่ได้เยี่ยม
เพราะว่ามัน
ก็คนดีๆแข็งแรงนะมาเป็นแบบนี้นะใครก็ไม่ตกใจเนาะ
จะดีเกิน เพราะว่า เขาว่าวันเขามาหันกับพันโคตรพันติดเสือย่างแดงนำน้ำร้อน ก็วันนี้ฮะกับผู้หันยังว่าเรียกว่ามันบ่ได้อย่างว่า เขาเอาได้
เจ้าจะอยู่ไหนเจ้าสำนึกบุญคุณผู้นี้ให้มาก
ค่ะ
นี่คือเรื่องจริงนะ
ค่ะอันนี้เป็นป้าค่ะเป็นป้าค่ะ
พวกเจ้าอย่าลืมเลย เพราะว่า ถ้าไม่บุญที่นี่เสื่อมมาพวกเจ้าไม่ได้มารักษากับพ่ออย่างแน่ๆ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มั่นใจ
เพราะว่าอัน
น้องเคยคุย
คำว่าอันหันเด ก็ค่อยก็คืดฮอดพันโลเดเบย เห็นมันเจ็บแล้วนายหันตะผงเจ้าเมียฮอดรถไปฮอดรถไปห้าประหมวงไปห้าพันเลยว่า ก็พันเบิ่งเฮอ ก็เป็นสิเลยก็ได้นะ
ที แรกหันว่า ป้าลุงพ่อเบนั้นบ่ไปนั้นบ่ได้ไปทำการไปฟังพันเบา
อืม ยังว่าอะไร
มันยังรู้จัก
ยังว่าเป็นแบบสิเลยสินะเขาก็จะไปแก้สิ
ไป ได้ทำการนี้สินะ
โอ้
เลย
โอ้โห
โอ้
มันบ่ถูกแค่นะ เออเอาเบิ่งปานนั้นบ่ได้ มันเป็นทางไป พันกับหัวบาทเธอตัวอุทิศไปให้ผู้จัดการ เนี่ย
กายกรรมจิกรรมมโนกรรมกายกรรมจิกรรมมโนกรรมกายกรรมจิกรรมมโนกรรม โอ้ พิษไปเยอะละ
บ่อ้วกแล้วบ่
กระดูกยังดังอยู่ไหม
ตั้งอยู่บ้าง
ยังดูใช่ไหมลูกไม่เป็นไรมันดังก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคือกระดูกน่ะมันไม่ได้เท่ากันแล้วไงลูก
อ่า
คือมันมีไม่มันไม่ได้เหมือนกระดูกคนเราที่เป็นอยู่แล้ว
อ่า
คือมันถูกตัดออกไปแล้วเท่าที่
อ่า
ไม่ให้มันเจ็บปวดไม่ให้มันอะไรก็ได้แล้ว แต่ทำงานหนักไม่ได้
มันเป็นข้อแค่ก่อน
อ่า ก็ยังเป็นน้ำพุดๆ
เออแต่เฮาอยู่ดีๆมันยังข้อแคกอยู่ตรงนี้
ไม่ยา
เดี๋ยวไปหาหมอครั้งนี้มาแล้วพอจะเริ่มเอากระดูกสึบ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 เข้าหากัน ตอนนี้ให้ปู่ยมท่านดูว่า ฉันจะใช้ไม้ตะพดดูไหม
รักษาเพื่อจนเศร้าจนนั้นคุณ
อ่ะเรียบร้อย หมอทำแผลก่อนนะหมอปิดแผลก่อนนะ
ไม่ต้องเป็นหมอต้องเป็นหมอรักษา
หมอปิดแผลก่อนนะ
เดี๋ยวจะให้เป็นผอ
พอหมอใช่ไหมลูก
มันยังคิดเนี่ย
เดี๋ยวว่าจะต้องไปหาที่
กิน หมอกินมันจะบอก
แต่ท่านทำเลยบ่คายทำได้เปิดมันเต้า
มันสิพักเหี้ยเด้แต่
ใช่แห้งเลยไหมคะ
มันแห้ง
ไปแห้งเลย
แต่ว่ามัน
กัน ปิดไว้นะ
เพราะว่าขอเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวไปหาไปเออ ของหมอ
สมัยที่ข้าไปรักษามนุษย์อยู่ที่ฝั่งลาว คิดดูว่านอนอยู่ เตียงของแม่ของลางอยู่แบบนี้แม่เฒ่าผู้นั้นอยู่แบบนี้ พูดไม่ได้คอก็แข็งตัวก็แข็งทำยังไงดีทีนี้ เขามองมาเห็นค่ะเขารู้เลยว่าข้าเป็นพญานาค โอ๊ะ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 อย่างนี้แหละ เจ้าอยากให้ข้าช่วยใช่ไหมเจ้าชอบทำบุญให้พวกข้าใช่ไหมเรานักขราชของเรารับรู้ถึงการทำบุญรู้ไหมว่าวันเข้าพรรษาน่ะมันเอาข้าวให้พญานาคกินตลอดเลยบ้านมันอยู่ติดน้ำ แล้วมันทำข้าวให้กิน แล้วพระองค์ดำท่านบอกว่า องค์เพชรเจ้าช่วยสตรีผู้นี้ด้วยนะเขาทำ ก็มองไปโอ้ท่านเคยทำบุญอุทิศส่วนให้พญานาคเดี๋ยวข้าช่วยเอง ข้าก็เดินไปหมอมาไหมเขาถามหมอจะมาไหมนี่ถ้าหมอมาข้าไม่ทำเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไปอวดอุตริ
เออแม่น
2 คืนแล้วนอนพูดไม่ได้นอนรอน้ำใส่น้ำเกลืออย่างเดียวมันพูดไม่ได้ มึงเป็นใคร มึงเป็นผัว ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมมึงมานี่ ไปจุดธูป16 ดอกมึงไปทำอะไรมา พูดภาษาลาวเนาะไม่ได้ไปทำอย่างครับลาวพูด เดี๋ยวนี้พ่อก็เลยบอกว่า มึงไปไถจอมปลวกมามึงกำลังจะไถนาใช่ไหมไถที่ให้ที่สวนมึงใช่ไหมโอ้ใช่มันบอก <laughs> มึงรีบไปเลยไปจุดธูป16 ดอกเมียมึงเป็นแบบนี้เจ้าที่แรง นะ ผัวมันไปจุดตื่นเช้ามาเมียมันหูที่มาผัวกูหายแล้วนะกูอยากกลับบ้าน
ไปส่วนนั้น
<laughs> หมองงเลย
ไปส่วนนั้น
เอาเลยเอา
แล้วก็เพราะลูกเขาก็มาใช่ไหมพ่อแม่ก็มาลูกมันมาแต่สารวันมาแต่จำปาสักนู่น ลูกไปอยู่ข้างนอกลูกทีนึงโอ๊ยลืมให้น้ำมนต์หลวงปู่ทวด เดี๋ยวหลวงปู่ทวดฉันจะบอกว่าโอ้ยกูเป็นพระอรหันต์กูก็มีน้ำมนต์อยู่ตรงนี้ให้กูสู้สุขก็ไม่พร้อมพรมเนาะ
เอามา
เห็นมันก็เบาตนเบาตัวมันย่างมันก็บ่เศร้า
เอาออกไปเลยเหรอ มันยกขึ้นแล้วก็ออกไป
สบายแล้ว
ไข้แล้ว
จะไปอยากอะไร
มันมีย่างไปย่างมา
นอนโลกจาก
จอบเบิ่งนำคู่มือได้อันป้าอยู่เกอหันกระเบิ่ง อันนั้น ไปลามาลูกของอันนั้นโอ้มันจะดีขึ้นหลาย
วันนี้ไปเก็บยางมาขาตึงมาพ่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าคือพญานาคานาคราตะเพผู้เสด็จสู่กายสังขารของหญิงผู้นี้ขอประสิทธิ์ประสานองค์บุญบารมีจงประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าข้าได้รับพรจากองค์อินทร์อิศวรองค์อินทร์อมรินทร์ท่านท้าวพญายมราชด้วยอำนาจและบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้มนุษย์ได้มารักษาขอท่านท้าวพญายมราชองค์อินทร์อิศวรอันคุสุบัติ
เอาเปิ้นหานี่อยู่เขาบอก
ไม่เป็นไรข้าวก็ช่างมันแข็งตัวมา
เฮ้ย ผู้ไล่มันนั่นนี่อยู่ มันญาติผู้
เดี๋ยวขยับอันนี้ลงก่อน
น้องเชียร์กันหอน เรานี้เยอะแก่
คิดดูว่าเนาะ บางคนน่ะเดินไม่ได้ตั้ง 3-4 พรรษานะพอยังรักษาหายนะ แต่เราก็ไม่ได้เคยไปบอกนะร่างนี้ออกไปข้างนอกนี่ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นอะไร ปฏิบัติอยู่วัดไหนปฏิบัติอยู่บ้านมันบอก <laughs> แต่ว่าไปท่าอุเทนนี่ไปไม่ได้เดี๋ยวคนนั้นก็เอาผักให้คนนี้ก็เอานั่นให้เดี๋ยวคนนี้ก็ไอ้เจ้านี่ยิงหนักเลยไปตอนไหนไม่กล้าเดินไปหามันบอกนะ
ให้ตลอดนะ
เดี๋ยวก็มาเอานี่ก่อนแม่มาเอานี่ก่อนแม่
จะซื้อ เมื่อซื้อจะซื้ออีเตอเขาจับกิน
มันจะเป็นคนแบบนั้นร่างน่ะ ข้าน่ะทุกพระองค์น่ะบอกเป็นเสียงเดียวกันไม่ว่าจะเป็นปู่ยมขนาดปู่ยมเพิ่งมาอยู่เดือนกรกฎาคมวันที่4นะแล้วก็ปู่ครุฑนี่มาอยู่เดือนกันยาน่ะยังบอกเลยว่ากูไม่เคยเห็นร่างอย่างนี้เลยนี่พูดจริงๆเทวดาชอบมากเลยถ้าเป็นร่างดีน่ะปฏิบัติดีช่วยเหลือคนไม่เรียกร้องเงินทองนี่เขาเชื่อและเขาก็จะดูแลตลอด ถ้ามันจะเรียกร้องเอาน่ะ สมมติว่านะ คนหนึ่งเดินไม่ได้อ่ะข้าให้เจ้าเดินได้นี่ ร่างเรียกเลยเท่าไหร่
ใช่ ใช่
ไม่นะไม่เคยเลยไม่มีอย่างนั้นเลยคิดดูเอาเจ้าคิดดูว่ามันอยู่มากี่ปีแล้วมันยังอยู่ได้แบบนี้ แต่ทำไมมันไม่อยากดังมันบอกว่ามันไม่อยากดังมันแบบว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้สบายทั้งชาติมันบอก
จ้ะ
ช่วยเหลือคนไปแบบนี้แหละ
เพิ่นมาให้เบื้องหลัง
ร่างดีๆอย่างร่างนี่นะสังคมน่าจะต้องการเยอะนะจริงๆถ้าเกิดโด่งดังขึ้นมาได้จริงๆนะ
แต่ยังไม่เขายังไม่รู้นะ
เออ
ยังไม่รู้เยอะนะ
เออ
ถ้ารู้เยอะนี่ เขานักข่าวมาสอบข่าวสอบถามู
ร้เยอะแต่มันไม่อยากดังไงไม่รู้แล้วได้ยังไงขึ้นตั้งแต่ปี60เนาะ
เขาไม่อยากดัง
เออ
ใช่
เออ
ค่ะ
ตอนท่านนักข่าวมาก็เอา
ก็ไปจะไปสองสำนักจะเอาไปนะ
เอาล่าง ตอน
รายการอะไรรายการโหนกระแสรายการหนึ่ง
นักข่าวมาเด้อ นักข่าวมา
แต่ ลังไม่ยอม
เข้ามา
ช่องเลยมา
ไปแล้ว
ช่อง
ตอน
ก็พ้องพันเนาะ
ช่องสาม
ช่องนั้นช่องนี้มา
เออ
ล่างยังไม่ไปเลยตอนนั้นน่ะ
ไม่ไป ช่องมาเยอะมากเลยคือไม่ไปแม่ตะเคียนศรีสุวรรณปี60น่ะ
ไม่ได้ไปเลย แต่มันมาขึ้น แต่พอเห็นว่าล่างบ่ไปแม่นแม่นบ่สบายใจเลยบ่สบายใจเพราะว่าเขาเป็นอันเป็นตัวตั้งเอาขึ้นมาแบบนี้นะเพิ่นเอาตัวต้นต่อทีแรกเลยมันยังไง
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่
มันเรื่องมันจะเกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นยังไงมาจากไหนเนี่ยแบบเนี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
มันถามว่า